รู้ค่าพลังงานวันนี้จะพาไปที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ที่นี่เขามีการผลิตเตาหุงต้มกันแทบทุกครัวเรือน ประมาณถึง 80-90% เรียกว่าเป็นหมู่บ้านเตากันเลยนะครับ แต่ความน่าสนใจ อยู่ตรงที่เขาสามารถผลิตเตาได้ โดยใช้พลังงานน้อยกว่าที่อื่น เป็นไปได้อย่างไร ไปพิสูจน์กันครับ
แหมอาจารย์เจิมศักดิ์พูดอย่างนี้แล้ว ผมก็อยากพิสูจน์เหมือนกัน ว่าแต่เอ๊ะ ใช่บ้านนานวลที่นี่หรือเปล่า เราลองไปดูเรื่อยๆดีกว่า โอ้โห จริงๆ อย่างที่อาจารย์บอกไว้เลยนะครับ เห็นบ้านไหนบ้านไหนก็ทำแต่เตาทั้งนั้น ดูสิครับนี่ ปั้นให้ดูกันสดๆเลย
ตอนแรกๆก็ผมเอามาทำคนแรกกับปีแรกก็ ผมจำพศไม่ได้คงจะประมาณสัก11-12 ปีได้แล้วนะครับ ครับก็เกือบทั้งหมู่บ้านประมาณสัก 80-90% นะครับที่ทำอาชีพเครื่องปั้นดินเผาเป็นเตานี่ เมื่อก่อนนี้สมัยแรกๆผมทำก็เผาด่านครับ เผาด่านนี้มันจะเปลืองในเรื่อง เชื้อเพลิงมากและก็ ผลิตภัณฑ์ออกมานี่จะไม่ค่อยดีมันแตกร้าวไม่สวยงามสีสันก็ดูไม่สวย ตอนหลังนี้ก็มีแบบตัวหนอนครับ ตัวหนอนมาใช้ก็ดีขึ้นอีกระดับหนึ่งครับพอใช้มาตอนหลังๆนี้ทางศูนย์พัฒนาพลังงานนี่ท่านก็เอาเตาแบบนี้มาให้ก็รู้สึกดีแล้วตอนนี้ก็ไม่ได้ใช้ทั้งเตาหนอน และก็เตาเผาด่านอีกแล้วครับ
แสดงว่าของใหม่เนี่ยต้องดีกว่าของเก่าแน่ๆ ไม่งั้นคุณเรืองยศคงไม่เปลี่ยนมาใช้หรอก ใช่ไหมครับ เอ๊ะ แล้วเมื่อกี้พูดถึงพอพอหรือศูนย์พัฒนาและเผยแพร่พลังงานภูมิภาค ที่เขานำเตาเผาตัวนี้มาให้เนี่ยทำไมเขาจึงมาส่งเสริมให้ชาวบ้านได้เรียนรู้เทคโนโลยีของเตาเผาประสิทธิภาพสูงตัวนี้ เราไปสอบถามกับเจ้าหน้าที่ของศูนย์กันครับ
เกิดขึ้นได้เนื่องจากทางพพ.ให้ความสำคัญ ในเรื่องของพลังงานทดแทน ลักษณะ ของเตาแบบความร้อนลง เราจะบังคับทิศทางของลมร้อน คือโดยธรรมชาติของลมร้อนเนี่ยจะลอยขึ้นบนนะครับ เราก็ดีไซน์เตา เพื่อที่จะบังคับทิศทางให้ลมร้อนผ่านภาชนะลงด้านล่าง ใช้ประสิทธิภาพของลมร้อนให้เต็มที่นะครับ ถ้าเปรียบเทียบจากการเผาดาดกับเผา โดยใช้เตาแบบความร้อนลงนะครับ ที่เราออกแบบมาเนี่ย ความแตกต่างก็คือการใช้เชื้อเพลิงเนี่ย ประหยัดกว่า การใช้เตาดาดเนี่ย 35% นะครับ
นี่ เห็นไหมล่ะครับว่าผลิตภัณฑ์ที่ออกมาสีสดสวยเป็นที่ต้องการของตลาด ส่วนในเรื่องการดูแลบริหารเตาเผานี้ ก็จะเป็นหน้าที่ของกลุ่ม คอยจัดคิวผู้ใช้เตาโดยมีเหรัญญิก เก็บเงินสมาชิกผู้มาใช้บริการ ครั้งละ 30 บาท เงินที่ได้ก็จะเก็บเข้ากลุ่ม และนำมาดูแลซ่อมแซมเตาเผา ให้เกิดการใช้งานอย่างยาวนานที่สุดล่ะครับ
ก็มาจากกลุ่มครับเราประชุมกันแล้วว่าทำไงเกิดมันชำรุดนี่เราจะเอาเงินที่ไหนมาซ่อมก็เลยตกลงกันว่า ต้องเก็บเงินไว้เป็นค่าซ่อมบำรุงรักษาครับคน30 บาทนี่ เก็บลองดูก่อนมันพอไหมถ้าพอก็เอาแค่นี้ไปก่อน ถ้าไม่พอก็ค่อยว่ากันใหม่ที
นี่แหละครับ ที่ทำให้ชุมชนเข้มแข็งได้ด้วยตัวเอง สามารถจัดการแก้ไขปัญหาของกลุ่ม โดยไม่ต้องพึ่งพาหน่วยงานข้างนอก นอกจากนี้ยังช่วยกันประหยัดไม้ฟืนที่เป็นเชื้อเพลิงในการเผา ซึ่งจะช่วยลดการตัดไม้ทำลายป่า รักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมได้อีกทางหนึ่งด้วย ของดีๆแบบนี้ ใครจะเลียนแบบไปสร้างเองก็ได้นะครับ เขาไม่สงวนลิขสิทธิ์
การมีส่วนร่วมของประชาชนทำให้โครงการที่หน่วยงานของรัฐมาส่งเสริมในการพัฒนาและใช้งานกันอย่างจริงจัง จนอาจถือได้ว่าหมู่บ้านแห่งนี้เป็นหมู่บ้านเผาเตาที่ไม่เผาผลาญพลังงาน